นี่พี่น้อง เป็นตอนบางๆยาวสวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพอกับจ่ากวางชาแนลนะครับช่วงแรงๆเนาะพี่น้องมาพี่น้องมาจ่ากวางเอาก้อยนะครับลาบเลือดนะครับเนาะมาฝากพี่น้องครับยังบริเทอยู่ครับลาบสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนั่น <laughs> นี่ครับนี่พี่น้องลาบเรียบร้อยครับเดี๋ยวเทใส่นี่เนาะพี่น้องเอาอันบางหม่องเพิ่นกระเอิ้นก้อยร้อยเลือดเนาะพี่น้องผมเอาเป็นแบบเป็นตอนเลยพี่น้องเป็นตอนเลยเนาะเอาแบบเป็นตอนบ่ได้บ่ได้ <laughs> บ่ได้ซับมุนพี่น้องบ่ได้ซับมุนมาเต็มถาดเลยเต็มถาดอันเนี้ย <laughs> พี่น้องมาอันผักสองสามอย่างเนาะพี่น้องเอาสักสองสามอย่างเนาะผักกระเดาเนี่ยนะครับดอกมันนี่ครับหมากบะละอ่าใบชะพลูนะครับเนาะใบชะพลูใบพะอีเลิศอะไรพี่น้องแล้วก็ผักเม็กแล้วก็หอมแล้วก็ผักชีฝอยประมาณนั้นลูกโดดกับกระเทียมอยู่ข้างนี้ข้าวเหนียวทั้งรางพี่น้องมามาพี่น้องมายาว <laughs> เป็นตอนนี้พี่น้องนี่บ่ได้สับครับเอาแบบนี้เลยอืมซอยซอยยังไงที่เป็นแบนเนี่ยพี่น้องยังไงเป็นแบนอืมตรงที่เฝื่อนๆลิ้นนะจังนิดหนึ่งเนาะพี่พ่อเมฆพี่น้อง ปั่นเขาว่าได้แล้วพี่น้องติดมืออีกแล้ว มีมือปืนมาเฝ้าอีกแล้วพี่น้อง กลางๆเรื่องนั่งเฝ้าผมอีกแล้ว อันมื้อนี้ พื้นที่นี่เป็นพื้นที่ของอ้ายนะครับ ที่ทำงานอยู่น้ำกันนะครับเนาะ เพิ่นว่า บ้านสวนเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้สร้างบ้านเพิ่นซื้อสวนซื้อหยังมาเฮ็ดไว้ครับ เพิ่นตั้งชื่อว่าบ้านสวนวิเชียรล้ำมั้งพี่น้องขออนุญาตเพิ่นครับ เอาบรรยากาศเงียบๆเนาะพี่น้องมาฝากพี่น้องนะ <laughs> ยังเตือนในกองพันกับ จักเสียงยังไงพี่น้องเลย จะเป็นบางหม่องเพิ่น เพิ่นสิสับเอาครับ แต่จากกวางซอยเป็นตอน นะครับแถวบ้านผมกระบอกสับเลยครับ นี่ เพิ่นกระบอกสับ เพิ่นสิซอยเป็นตอนห่างๆสิแหละพี่น้อง ตอนที่แรกๆเลือดสีแดงครับเลยพี่น้อง แต่ว่า ขี่รถมาเนี่ยสีเริ่มค่ำเข้าค่ำเข้าครับ <laughs> นี่พี่น้อง เป็นตอน บางๆยาว ผมว่ามันเจ้าของเสื่อมเพิ่นมาพี่น้อง บ่แม่นครับบ้านข้างๆ อืม เก่งพี่น้อง อืม ห้างเทือนี่ผัก เอามาหลายนี่กะ แต่สิได้กินหลายอย่างเนาะพี่น้องแต่สิได้หลายหลายรสชาติ อืม คันผักกาดขาวเนี่ยก็สิออกเย็นๆเนี่ย อันนี้ แถวไอ้จ่ากวางเริ่มออกแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังอยู่ยังอยู่หยอดด้วยครับ <laughs> แถวเขาลางยังบ่ออกพี่น้องเลี้ยวเบิ่งแล้ว อยู่ทั้งสูงพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ต้องซื้อไปซะก่อน อืมส่งสิแก่พี่น้อง เอาพี่น้องครับ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นร้อยเลือดนะครับ เป็นก้อยร้อยเลือดหรือลาบเลือดนะครับ แต่ว่าจากกวงบ่ได้บ่ได้สับมุนมุนซอยเป็นตอนเป็นตอนเลยพี่น้องเนาะเอาเอาบรรยากาศ พื้นที่สวนของไอ้ไซนะครับ ขออาศัยพื้นไทยเนี่ยจักนิดหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าในกองพันเสียงดังแห้งนะครับก็หาพื้นที่ต่างๆนะครับ มาฝากพี่น้องเนาะพักกับสองสามอย่างนะครับแซ่บๆร่วมกันกับจากกวงทุกๆมือนะครับ จากกวงก็ต้องขออภัยนะครับ ผู้ใดบ่รับประทานนะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งจังสิบ่พลาดทุกๆคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้จากกวงโดนๆนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมจากกวงมาโดยตลอด สวัสดีครับ พี่น้องครับ